สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สิวนะคะ แล้วก็ผิวพรรณที่ดำคล้ำดำแดดดำกรรมพันธุ์นะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องฝ้าเลือดฝ้าแดดนะคะ คือตัวนี้คือช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะก็คือเนี่ยค่ะวิตามินผิวขาว WP นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมุกทานมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ คือผิวออร่าแล้วก็สดใสยิ่งขึ้นค่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยนะคะ ผิวของมุกจะคล้ำแล้วก็ดำกว่านี้นะคะ แล้วก็ผิวหมองคล้ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผิวโทรมใบหน้าโทรมมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ติดตามมุกนะคะ จะรู้เลยค่ะว่าแต่ก่อนคือโทรมดำคล้ำมากๆเลยค่ะ ฝ้ากระเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็ได้ตัวนี้แหละค่ะทุกคนที่ช่วยเอาไว้นะคะสำหรับใครที่ใช้ครีมตัวไหนหรือว่าทานวิตามินอาหารเสริมตัวไหนที่ไม่เห็นผลไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำเพียงเท่านี้นะคะ เขายังช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราอิ่มน้ำยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราเด็กลงนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยบำรุงเล็บแล้วก็ผมให้แข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เป็นสิวไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เขาจะทำให้สิวแห้งแล้วก็ยุบเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ทิ้งรอยสิวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักๆของเขาก็คือผลอาซาอิเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งเป็นสุดยอดแห่งตระกูลเบอร์รี่เลยนะคะทุกคน และก็ยังมีคอลลาเจนถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะคะ ที่จะช่วยเติมผิวของเราให้อิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีกลูต้าด้วยนะคะ ที่ช่วยเร่งผิวให้ขาวกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้นค่ะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่อยากที่จะต้องการให้ผิวขาวกระจ่างใสอยากจะเร่งผิวให้ขาวออร่ายิ่งขึ้นนะคะ ดูดียิ่งขึ้น คือตัวนี้เห็นผลเร็วมากเลยค่ะ ช่วยเร่งผิวให้กระจ่างใสได้เร็วยิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำแดดดำคล้ำดำกรรมพันธุ์นะคะ คือตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะภายใน 1 กล่องเนี่ยนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ 15 แคปซูลค่ะ ซึ่งอัดแน่นไปด้วยวิตามินนะคะ จึงทำให้เห็นผลเร็วค่ะทุกคน และตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งไปทานนะคะ จะส่งรีวิวเข้ามาให้ทุกวันเลยค่ะทุกคนว่าทานแล้วฝ้ากระจุดดำจางลงเร็วจริงๆค่ะ แล้วก็ผิวก็กระจ่างใสยิ่งขึ้น และก็ 99% ของลูกค้านะคะ ต่างซื้อซ้ำค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะไม่ทำให้สะสมในร่างกายค่ะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวก็ทานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจหรือว่าไทรอยด์นะคะ คือตัวนี้ทานได้ค่ะ ไม่สะสมในร่างกายนะคะ มีอย.รับรองความปลอดภัยค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้ครีมตัวไหนหรือว่าทานอาหารเสริมวิตามินตัวไหนไม่เห็นผลไม่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าต้องการที่จะอยากให้มีผิวขาวกระจ่างใสเร่งผิวที่ขาวนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ก็เข้าไปคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ มุกจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก็เข้าไปที่แฟนเพจมุกได้เลยนะคะ แฟนเพจ Mook Berry Channel ค่ะ ส่งข้อความเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะทุกคน คือตัวนี้อยากแนะนำให้ลองทานจริงๆค่ะ ใครที่ติดตามมุกนะคะ จะรู้ค่ะว่าตอนนี้คือผิวของมุกคือออร่ายิ่งขึ้น คือตอนนี้คือรักผิวแล้วก็ชอบผิวมากเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ